ไปแบนี้่ชือไหลายชิ้นมีรถัคนนี้เปหนอนเรต่อเราทำงานกันไมทีมไม่ได้ค่ะเอาแบบพี่แจนพี่แจนเป็นแบบอโอโหแบบที่ต้อขาแดง ไม่ลไมันครับไม่แล้วไม่ต้องไม่ต้องรีดด้ครับอันนี้ก็ไม่ได้รีดครับเอนดกขอฟรัเ้ยลายดสวยใช่ลายพญานาคโบราณสวยแต่ลายที่เดนาาสยนยะไม่ไม่ต้องรีดยากเยาาเซี เราจะเจอไม่พูดที่ว่าจะเอ๊ะเพราะว่าใส่ไปจากที่อื่นเพราะน่าี่วันไม่สวยไม่ครับทีมงานไหนอสีแดงสีแดงเล็กๆมันจะเหมารวมนี่น้องใส่เออจะเกินจะเกินว่าจะใส่ใช่ใช่ต้องมีสายเดี่ยวรีรีดตัวนี้สองสนงให้ก่อน